สวัสดีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับมาตรวจสอบกับภาวะตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยครับนี่คือความผันผวนที่เกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะหุ้นไทยเนื่องจากว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ถูกทิ้งอย่างหนักจนกระทั่งมีราคาต่ำสุดในรอบแปดเดือนนั่นเองครับทำให้ราคาน้ำมันโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มพลังงานบ้านเรานั้นฉุดดัชนีลงมาเวลาล่าสุดขณะนี้ดัชนีปรับตัวลดลงเกือบสิบจุดด้วยกันนะครับบนกระดาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายยังคงแผ่วครับ เจ็ดพัน กว่าล้านเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะจบด้วยต้นมูลค่าที่ประมาณ สองหมื่น ล้านสุทธิของทั้งวันนะครับห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงเป็นหุ้นในกลุ่มปตท.โดยเฉพาะตัวแม่วันนี้ตกหนักถึงเจ็ดบาทในอันดับที่หนึ่งด้วยราคาสามร้อยยี่สิบห้าบาทซึ่งก็ยังคงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนนั้นผิดหวังกับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ดูเหมือนจะไม่มีมาตรการใหม่จากแบงก์ชาติของสหรัฐนะครับเราจะมาติดตามกรณีของทางด้านควันหลงปลดดีๆการบินไทยกันก่อนนะครับโดยทางด้านอดีตดีๆการบินไทยเนี่ยนะครับซึ่งก็คือดรปิยสวัสดิ์อมรนันท์นั้นได้มีการเดินทางไปที่ศาลแรงงานนะครับและวันนี้ที่เดินทางไปเพราะว่าต้องการที่จะยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานเพราะว่าถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมนะครับ ในการเดินทางไปครั้งนี้ก็มีบรรดาสหภาพแรงงานการบินไทยก็ให้กำลังใจด้วยโดยอยากจะให้ศาลนั้นพิจารณาเยียวยาสองประเด็นก็คือให้กลับมาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เช่นเดิมและสองบริษัทการบินไทยต้องจ่ายเงินเดือนชดเชยจนกว่าจะครบสัญญาจ้างในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีหน้ารวมสิบล้านบาทนะครับและนอกจากนี้เหตุผลสำคัญที่คุณปิยสวัสดิ์ยื่นฟ้องก็คือต้องการให้เกิดบรรทัดฐานและเป็นธรรมาภิบาลที่ชัดเจนในการทำงานของคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจและดรปิยสวัสดิ์ยังบอกต่อไปว่าหลังจากนี้จะให้เวลากับการทำงานในตำแหน่งประธานมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมให้มากยิ่งขึ้นครับ ในขณะที่ขณะนี้เนี่ยนะครับเรื่องของมวลน้ำต่างๆก็มีการเฝ้าจับตามองนะครับว่าจะเกิดซ้ำสองเหมือนอย่างปีที่แล้วหรือไม่โดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับก็ได้มีแผนในการที่จะตั้งนิคมอุตสาหกรรมอากาศยานโดยการใช้พื้นที่อากาศยานนครราชสีมาเพื่อเป็นศูนย์กลางในการซ่อมอากาศยานในภูมิภาคแถบนี้ครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์พร้อมกับผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยวีรพงษ์ชัยเพิ่มนะครับได้มาตรวจความพร้อมการใช้พื้นที่ท่าอากาศยานจังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเพื่อตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมอากาศยานครับโดยเป็นไปตามนโยบายของท่าอากาศยานทั้งหมด ยี่สิบแปด แห่งที่จะใช้เชิงพาณิชย์ให้มากขึ้นนะครับกระทรวงคมนาคมก็มีนโยบายที่จะตั้งนิคมประเภทนี้และศูนย์ซ่อมอากาศยานแบบลำตัวแคบและลำตัวกว้าง สำหรับท่าอากาศยานนครราชสีมานี่นะครับอยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรตินั้นมีพื้นที่ทั้งหมดกว่า สี่พันหกร้อย ไร่และที่สำคัญนี่นะครับห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรซึ่งก็เป็นไปได้ครับที่จะมีการรองรับเครื่องบินแบบ เจ็ดสามเจ็ด บินขึ้นลงจอดได้พร้อมกันถึง สี่ ลำด้วยกันครับ ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์ของวิกฤตยูโรกันต่อไปนะครับผมได้วิเคราะห์กับต่างประเทศไปแล้วเรามาดูทางด้านในประเทศกันบ้างโดยเฉพาะสามกลุ่มเสี่ยงแรงงานที่อาจจะต้องตกงานกับวิกฤตยูโรที่เกิดขึ้นนะครับโดยทางด้านกระทรวงแรงงานนะครับคือนายแพทย์สมเกียรติชายศรีวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยถึงสามกลุ่มแรงงานไทยที่มีโอกาสเสี่ยงสูงมากถ้าหากว่าวิกฤตเศรษฐกิจของกลุ่มยูโรนั้นไม่สามารถแก้ไขได้และเกิดการออกจากการเป็นสมาชิกของยูโรนะครับโดยสามกลุ่มเสี่ยงที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นี่นะครับกลุ่มแรกนี่นะครับก็คือกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบทางตรงเป็นสี่กลุ่มอุตสาหกรรมที่อยู่ในเมืองไทยครับซึ่งก็ได้แก่กลุ่มสิ่งทอนะครับอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงอีกสองกลุ่มหลักๆด้วยกันซึ่งเชื่อว่าในที่สุดนั้น ห้าหมื่น คนที่อยู่ในไทยอาจจะได้รับการเลิกจ้างส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไปทำงานยุโรปด้วยตัวเองกลุ่มนี้จะมี หนึ่งพันแปดร้อย คนครับส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มรับจ้างแรงงานไปเก็บผลไม้เบอร์รี่ที่ประเทศฟินแลนด์กับสวิสกับสวีเดนซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ เจ็ดพัน คนนอกจากนี้แล้วในส่วนของปลัดกระทรวงแรงงานก็ยังได้แจ้งเตือนนะครับว่าสี่กลุ่มอุตสาหกรรมที่เฝ้าจับตามองนั้นก็จะมีผลกระทบจากจุดนี้ด้วยครับ ในขณะที่การใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยนี่นะครับมีการพัฒนาแผนมีการทบทวนแผนมาอยู่ตลอดโดยเฉพาะแผน พี ดี พี สองพันสิบ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนครั้งที่สามกันแล้วแผนดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ผ่านการเห็นชอบจากทางด้านนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีการเข้าร่วมประชุมและก็เห็นว่าในที่สุดเนี่ยกฟผ.ก็จะต้องศึกษาแผนรับมือผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในญี่ปุ่นด้วยแม้ว่าในแผน พี ดี พี สองพันสิบ นั้นจะมีการชะลอสัดส่วนของการลงทุนโรงไฟฟ้าแบบนิวเคลียร์นะครับแต่ก็จะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นจะพาท่านผู้ชมนั้นไปที่ญี่ปุ่นกับการใช้ถ่านหินเป็นพลังงานสะอาดในการผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเห็นชอบแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย หรือที่เรียกกันว่าแผน พี ดี พี สองพันสิบ ฉบับปรับปรุงครั้งที่สาม ซึ่งกำหนดให้มีการจัดหาไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน ภายใต้การยอมรับของประชาชน ทำให้ไทยจำเป็นต้องมองหาต้นแบบโรงไฟฟ้าที่สะอาดและเป็นมิตรกับชุมชน ซึ่งโรงไฟฟ้าถ่านหินในญี่ปุ่นตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี
ตอนนี้เราอยู่กันบนดาดฟ้าของโรงไฟฟ้าทาเคฮาระจังหวัดฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ชุมชนโดยรอบนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นทำอาชีพประมงเกษตรกรรมแล้วก็พนักงานกินเงินเดือนธรรมดา แต่ที่น่าสังเกตก็คือเขาอยู่ติดกับโรงไฟฟ้าเลย แล้วก็อยู่ร่วมกันแบบนี้มา สี่สิบ กว่าปีแล้วล่ะค่ะ
นี่คือโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีระบบจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีเยี่ยม เป็นต้นแบบในการศึกษาการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหิน มีการนำเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด หรือ Clean Coal Technology มาใช้ในกระบวนการผลิตไฟฟ้า ซึ่งก็คือการทำให้เกิดมลพิษน้อยที่สุดใน สาม ขั้นตอนหลัก ได้แก่ขั้นตอนก่อนการเผาไหม้ ขั้นตอนการเผาไหม้ และขั้นตอนหลังการเผาไหม้ โดยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ได้จากการเผาไหม้ถ่านหิน จะถูกส่งไปยังเครื่องดักจับผลที่ได้คือสามารถดักจับฝุ่นละอองได้ตั้งแต่ขนาดใหญ่ไปจนถึงขนาดเล็กจิ๋ว จนท้ายที่สุดปลายทางของการเผาไหม้แทบจะไม่มีมลพิษปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมเลย นี่คือเครื่องตรวจสอบคุณภาพอากาศของโรงไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดพบความผิดปกติเนี่ยผลจะถูกส่งไปยังห้องควบคุม แล้วก็จะถูกส่งไปยังเขตอำเภอทาเคฮาระด้วย แล้วก็จะสั่งให้มีการหยุดเดินเครื่องทันทีเลยล่ะค่ะ ด้านผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยืนยันว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กำลังจะสร้างขึ้นในประเทศไทยตามแผน พี ดี พี สองพันสิบ ก็จะใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับโรงไฟฟ้าทาเคฮาระ
โดยเฉพาะยิ่งโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เราจะสร้างขึ้นใหม่เนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าที่เราเห็นขณะนี้นะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่สร้างมาประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่สิ่งที่ จะเป็นประเด็นคือเรื่องของความกังวลนะครับของชุมชนสังคม
ถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพในการสร้างความมั่นคงระยะยาว เพราะยังมีใช้ได้มากกว่าร้อยปี เมื่อเทียบกับพลังงานอื่นๆ เช่นก๊าซธรรมชาติ ซึ่งทั่วทั้งโลกมีปริมาณสำรองเพียงแค่ประมาณ สี่สิบ ปี ส่วนนิวเคลียร์ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ และพลังงานทางเลือกอื่น เช่นลมและแสงอาทิตย์ ก็ยังมีข้อจำกัดทางธรรมชาติ ดังนั้นกฟผ.คงต้องเร่งตอบโจทย์ ในสิ่งที่สังคมอย่างคลางแคลงให้ชัดเจนว่า ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กำลังจะสร้างขึ้นใหม่ในประเทศไทย จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นเช่นชาวญี่ปุ่นที่อยู่กับโรงไฟฟ้าถ่านหินมานานกว่า สี่สิบ ปีได้อย่างไร รักษณาการถ่ายภาพ วิชนีแสงประดับ รายงานจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิชนีครับไปกันที่กรีซกันต่อนะครับเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่เกิน สาม วันในที่สุดก็ได้นายกรัฐมนตรีกรีซเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือภาพของการเข้าสาบานตนนะครับของนายแอนโทนิส
New Democracy of Greece to negotiate softer terms on Greece's harsh international bailout.
ซามา ราสซึ่งเป็น ผู้นำ พรรค ประชาธิปไตยใหม่หรือว่า New Democracy หลังจากที่
Tries to steer the country through its biggest crisis
สามารถจัด ตั้งรัฐบาลเป็น พรรคร่วมได้ถึง สามพรรคครับ
in decades.
และในที่สุดก็ได้ประกาศนะครับว่าหลังจากสาบานตนแล้วเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจและเพราะคนในกรีซนั้นจะต้องสมัครสมาน
Markets
สามัคคีปรองดอง
threatened to push near bankrupt Greece out of the euro.
และพร้อมที่จะเดิน หน้าไปเจรจาเพื่อปรับเงื่อนไขและ
He is also calling for the public's help.
เงื่อนเวลาของการกู้หนี้ยืม สินกับสาม
Ζητώ από τον ελληνικό λαό.
สถาบันการเงินนะครับใน ขณะเดียวกันที่สเปนนะครับสหภาพแรงงานสเปนนั้นได้ออกมาเดินขบวนคัดค้านแผนการอดออมรัฐบาลอีกครั้งแล้วครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ส่วนใหญ่ก็เป็นสภาพแรงงานที่มาจากหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโทรคมนาคมหรือระบบขนส่งมวลชนการประท้วงครั้งนี้นี่นะครับเกิดขึ้นกับช่วงเดียวกันที่สเปนขายพันธบัตรซึ่งมีต้นทุนพุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณ
I'm asking the Greek people for patriotism.
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่คืนที่ผ่านมาทั่วโลกนักลงทุนผิดหวังกับประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเบนเบอร์นันกี้ทันทีครับเพราะทุกคนคาด หวังว่าในที่สุด
U S Federal Reserve says
ธนาคารกลางสหรัฐนั้นน่าจะใช้เม็ดเงินเข้าไป
risk end of year to keep long-term interest rates at rock-bottom lows.
ซื้อคืนพันธบัตรในระบบเป็น ครั้งที่สามหรือที่เรียกกันว่า คิว อีสาม แต่ ไม่มีสัญญาณนี้ชัดเจนเพียง
But will it make a difference?
แต่บอกว่าจะ
Fed Chairman Ben Bernanke says historically low rates
ขยายระยะเวลาในการใช้มาตรการซึ่ง ทำให้ระบบการ
have helped the
เงินนั้น
I wouldn't uh, accept the proposition, though, that the Fed uh, has no more.
ไม่ตึงตัวต่อ ไปนะครับ และปิดท้ายกันที่สหรัฐอเมริกาครับบ้านเราขึ้นวันละสามร้อยบาทแต่พนักงานขายในร้าน Apple Store ในสหรัฐขึ้นเงินเดือน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับบริษัท Apple Incorporation นั้นนะครับได้ประกาศแล้วว่าจะปรับขึ้นการจ้างพนักงานขายที่อยู่ใน Apple Store ในเฉพาะในสหรัฐด้วย ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี่นะครับค่าจ้างของพนักงานที่อยู่ในร้าน Apple Store เนี่ยขั้นต่ำเขาจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อชั่วโมง สูงสุด สี่ร้อยหกสิบห้า บาทต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นอัตราที่ปรับขึ้นมาใหม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าร้าน Apple Store นั้นเป็นช่องทางในการขายอุปกรณ์ของ Apple ได้สูงจริงๆครับ เพราะปีที่แล้วสามารถทำได้ถึง
The company reported revenue growth of seventy-three percent in the
สี่แสน สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับและทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ
Brokerage houses have raised their